ทำไมจะจัดจระเข้บ่แม่ทำไมเนี่ยจระเข้บ่
ครับสวัสดีครับมาพบกับเรานะครับ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ วันนี้มาพาเที่ยวนะครับ วันนี้เล็กพาเที่ยวนะครับ
ไป
ครับผม
วันนี้
วันนี้จะพาดูอ่า
ควาญช้างจะไปดูอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูเค
<laughs> ไปดูเค
ครับว่าว่าเราบอกแข็งแรงครับผม
อืมอ่ะปะ
ไปดูจอระเข้
ไปดูจระเข้
มะช้างแต่ว่าอยากจะไปดูจระเข้
จระเข้นะครับเดี๋ยวจะไปดูจระเข้
คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเด็กๆตัวเล็กให้
หมูบอกว่า
ตามนะครับ
ดูช้างเห็นช้างทุกวันแล้วนะคะ
ไม่แต่วันนี้จะให้วันนี้เรามีอาหารมานะครับอาหาร
ตอนนี้ โอ้มีอาหารด้วยโอ้
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ
อากัดใส่หมวกหน่อยฮะกัดฮะไข้กัด
การใส่หมวกเรื่อง
กัดเป็นไข้นะใส่หมวก
ไม่ค่อยสบาย ไปให้เจ้าจ๋อขอทาน
<laughs> นี่เด็กๆบอกว่าเห็นช้างบ่อยแล้วใช่ไหม
จ้า
อยากจะมาดูจระเข้อยากมาเป็นอาหารจระเข้บ่
ครับมีมีหมูเหลืองหมูแดงหมูน้ำเงินหมูลาย
เออ โอ้มีครบสี <laughs> มีครบสี
เนี่ยธรรมดาจระเข้จะมาเดินมายืนแถวนี้นะครับ
บ่
ครับ
ว่าหา
แต่วันนี้คือจระเข้หยุดพักผ่อน
อืม วันนี้เราอยู่กันที่สวนกระทิงลายนะคะสวนช้าง อยู่ที่พัทยานะคะ หลังจากแวะเวียน
เออได้ไหม
ยาม
ให้เบิร์ดก็หันเป็นหาต้อนรับเขาแล้ว
อ่าญาตินะคะ โอ้เพิ่นเพิ่นถามตอนรับเพิ่นอยากให้หมูมา
ที่
เออป้าป้าเพิ่นส่วนหมูมาแต่ดนนะ
มามาตรงนี้
มีเสือด้วย อ้าวไม่ใช่มีแต่จระเข้เหรอมีเสือด้วย
ครับ อันนี้เสือ
ไหน
รัดจัง ผมชื่อรัดจัง
ผมชื่อรัชจังครับเพศผู้
ครับ
ต้นข้าวค่ะเพศเมีย
ไหนเสือวุ้ย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ
พี่เสือ
พี่เสือพี่เสือตัวเบ้อเร่อเลย
รัด
อันนี้ชื่อ
อันนี้หนูชื่อต้นข้าวค่ะอุ้ย
ชื่อต้นข้าวค่ะ
ต้นข้าว
ต้นข้าวทำไมตัวเล็กจังเลย
ป๊าดดูอ่ะเออเหนียงกล้าเข้าไปไหมเหนียง อู้
เข้าไปมีหวังตายด้วยหน่อย
อู้ทำไมใหญ่แต่เยอะ ป๊าดถ้าถ้าเดินไปเจอในป่าน่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบมกรา
สองห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์
น้องนางปีหนึ่ง
มา มา
อืม
มา มา มาดูไอ้นี่ก่อน
ไปดูเจ้าเข้ก่อนไปดูเจ้าเข้ก่อน
นี่เพิ่นไงคีเคนี่
เดี๋ยวเพิ่นจะให้นั่งแขสู้มือเพิ่นบ่ได้โชว์บ่นี่
นี่ครับเบิ้ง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 
อุ้ย ปาดปาด โอ้ย โอ้ยเจ้าบ่ยานบ่อ้าย
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนโอ้ขึ้นแล้วขึ้นไปบนบกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ผมไปนั่งดูข้างบนดีกว่าเหนียง
อ่าดูครับดู
ดูนะคะ ดู เออโอ้ชนนั่นละ
โอ้ ตามันบอด
ตาบอดบ่ เออ แอ่งแม่งเลยทีนี้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
แจ็คโลกเข้าไปนี่
โอ้วันนี้สองร้อยพอดีครับ
อู้
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยกิโล ปะอันอัน
โอ้
น้ำมันน้อยมันเลยขึ้นเนี่ย
มองนี่สำหรับ
เอาไว้แต่โซ่อย่างเดียวเลยครับ
โชว์อย่างเดียวนะตรงนี้โชว์อย่างเดียวอ่าอาปากแล้วหมู
อ่า หมูหมูหมู มาดูเร็วมาดูเร็ว
ให้หมูอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่นดูหน้าก็ทำให้ดูนู่น โอ้โห
โอ้
ตัวนี้เอาไว้ทานถ่ายรูปอย่างเดียวกับยอดหัวเขา
อัน อันนี้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะนี่ตัวนี้
ครับผม
มีซื้อบ่นี่
ถ่ายรูปอย่างเดียวครับฮะ
มันมีซื้อบ่
ตัวมันนี่บ่ครับ
เพิ่นซื้อว่าหยัง
โอ้ เข้าตั้งเอาเองบ่ โอ้ซื้อ
จากแล้วค่ะแต่เพิ่นมีซื้อประจำตัว
น้ำมี่ครับผม
ฮะ
ดัมมี่
เออ
ดัมมี่โอ้
พูดน่ะ
พรายดัมมี่
พูดน่ะ
เอ๊บนี่
เอ้ยเอ้ย
เข้าไปนั่งหลังมันนี่เดียวครับ
action
นั่งแบบนี้
หมูกล้าไหม
บอกเป็นยังครับผมนั่งฟังนี่ก็ได้นั่งช่วงนี้ก็ได้ นี่
ไปนั่งไหมหญิง
เดี๋ยวผมพักมานั่ง
ไปไป
ไปครับไปไปเร็ว
อ่า
ไปเร็วๆมาแล้วเร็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 ว
ไปไปพาไปนั่งเร็ว
เดี๋ยวเอาปากมันสูงสูง
เร็ว
เอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อถ่ายให้เออ อ่าหมูใจกล้านะครับไปทางไหนไปทางโน้นนู่นลูก
ไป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 นั่งเขาทำมาดูเร็วเร็ว
ไป
เอาเทละคนเทละคน
ทีละคนไปทีละคน
ไปเร็วเร็ว
โอ้โหดูเหนียงเหนียงไปอยู่ไกลเลยนะคะตอนนี้ โอ้โหปกติหมูนี่เป็นคนแบบกากนะคะแต่งานนี้หมูแบบว่า
ใจกล้ามากเลย
ใจกล้าใจกล้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดเดี๋ยว
ไว้ก่อนก็ได้
พอตั้งกล้องมาพ่อ
คุณบอกเฮ้ยกับเจ้า
ไม่กล้องเอาหมู
แพ้เราต้องเอาหมูไทยให้เอาหมูหน่อย
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
เออดูว่าครับจะเดินเดินแบบ
นั้นว่าเป็นยัง
ป๊าดผู้คุมกับผู้ไปนั่งกับเสือสีน้ำเงินคือกัน
มันคือกันเนาะ
แย่บ่เดี๋ยวปากมันจะไปอย่างอ่างเลยมันมันคือมันเข่ามันบ่อ่าง
เออ
โอ้โอ้
อ่าปากกวดนะ
เอาขึ้นไปนั่งเลย
เอาหมูขึ้นนั่งขึ้นนั่งเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
เอาค่อยๆแล้วนั่งวันนี้ท่านพบเป็นยังหรอครับนั่งไปโลดนี่นี่นะ
นั่งนั่งเอา
อ่า
แทนถ่ายด้วยเนาะ
กำลังจะถ่าย
อ้าวหาเข้าลง
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
นี่จับหางมันจับหางก็จับเลยนี่ละโอเค
เอ้ย โอเค
ตัดละ
อ้าวถ่ายรูปถ่ายรูป action
เออ เอายกมือขึ้น
สาม
นั่นละ
หนึ่งสองสาม
เออเอาท้ายลูกได้ละ
เฮ้ยยานแล้วยาน
โอเคบอกไป มันไปมันไปนี่
ยานแล้ว
โอ้
โอ้รีบหนีเลย
โอ
เป็นยัง้ครับ
ตายเลยตายเลยก็กลับไปไหม ไอ้นั่นนี่เหนียง
โอ้เพิ่นก็คือข้างอยู่จังสั่นล่ะ
มันจะอ้าปากไว้ตลอดครับ
เต้
เฮ้ยขอบคุณนางด้วยเด้อ ดีไหม ดีไหม
มูน
ขอบคุณมาก
โทรศัพท์มา
ฮะเอออ้าปากค้างเลยสองตัวนี้เลยหมูไม่ใช่มันกระโดดถึงบ่หมู
อันนี้มันบ่ได้ขัดเด้
โอ้
หุย
บ่ได้ขัดเด้
หนูมันนอนกลางวันบ่ เนี่ยนะคะ
มันยังตื่นอยู่
ใช่บ่
ดูตามันแบบ
เออหมูสมมุติถ้าไปเจอ แถวแม่น้ำน่ะทำยังไงนี่
ไม่อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่
โอ้ไออย่างนะไฟสอน เจ้าได้หยัง คนอื่นหยัง
เขี้ยวแขครับ
บ่ โอ้ นี่บ่ โอ้แต่มันเป็นรูกลวงอย่างนี้ใช่ไหม
ดูเขี้ยวเท่สิ
ป้าได้สอน
ครับ
เพิ่นได้เกลือน่ะไปหมองใดเพิ่นก็ได้เกี่ยวแข
มี มีผู้ใจดีครับ
โอเคโชคดีโชคดีครับผม
ค่ะโอ้หมูโชคดีได้นั่งแข
มาพร้อมกับสายหมู
คนอื่นมาไทยบ่ไม่ผู้อื่นมาไทยบ่ผู้ใดไทย
โอ้บ่อยากเอาบ่หาร
นั่นนะครับบ่เป็นหยังครับ อันนี้ล่มใส่หัวมันก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยนะอ๋อแล้วหมูอื่นดิ
อันหมู่อื่นมันก็
ธรรมดานะ
สิแหว่งแน่
อืม
ต้องระวังตัวนี้มันเชื่องเพราะว่าว่าจะถ่ายรูป
โอ้
คือมันอยู่น้ำข้นมาโดนนะครับหลายปี
ค่ะ
มันก็
คุณคุณ
เขาไปเหยียบหัวมันนั่งมัน
อืม
ออก งับ
โอ้
มีห้าตัว
ซุมือเพิ่นบ่ได้แสดงบ่จ้ะบ่ได้โชว์บ่
มันผมมันที่แขก
บ่มีแขกมาอ๋อ
ปัญหามัน ทั้งนั้นเป็นเสือครับผม
เสือไม่อยากโตแล้วเสือครับ
เอ่อพวกมันเก้าโหมันเก้า
อืม
ครับผม
บ่มีแขก
ไปเดี๋ยวไปพาไปเบิ้งสักทีก่อน
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ครับครับผมเป็นยังครับผม
เอ็ดตาคากาแฟนอนเนี่ยหมู
ฮะ
ตาคากาแฟนอนเนี่ยจากมันลอยหมู
มาบ่อยบ่ครับนี่
บ่จ้ะ
แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดงานนำกันนี่แหละ
แต่ก่อนเพิ่นเคยอยู่
เออร่างไว้กับ
ให้ประเกิด
เคยเห็นเราไม่ใช่แล้วครับพวก ตาแอปนะครับ
โอ้
สวนคุณเหรอ
อืม
ก็เอาไปสอบลง
แต่ก่อนเพิ่นเคยเป็นหมาสร้างตั้งแต่รุ่นสวนบุกเบิกคุณล่ะ
ผมเคยอยู่นำปลาสุธรรม
อันนี้เจ้าเจ้า
สวนบุกเบิกครับ
ผม สวนเขาคิดแล้วเล่นมา
อะไรลูก
แยกได้กัน
โอ้ถือว่า
เกิดวันเดียวกับแบนด้วย
เหรอสิบหกอะไร ไหน เกิดวันเดียวกับหมู นี่ค่ะสิบหกอะไร
กรกฎาคม
เหรอ อ่าเป็นเพื่อน นี่เสือตัวนี้เขาว่า เกิดวันเดียวกับหมู อู้เวลาฉันเท่าไหร่
เพศเมีย
ชื่อมีเงิน ตายละ โอ้โห เพื่อนกันตัวนี้ หน่อยแผนกับต่างกับเศร้าสิกับต่างมือร้อยสิ แต่ต่างสิ
ออนจีกดิ
คุ้มมากเลยค่ะ วันนี้มาอยู่ที่สวนช้าง
ได้ขี่กัน
ได้เจอ ได้นั่งงาช้างด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ ได้ขี่ช้าง ได้ดูช้าง ได้มาขี่จระเข้
เสือ
ได้มาดูเสือ เหมือนได้เที่ยวสวนสัตว์เลยเนาะเด็กๆ คุ้มไหม อันนี้ชื่ออะไรนี่
ไม่มี
ชื่อมีเงิน
เกิดวันที่สิบหก
สิบหกกรกฎาคมโอ้ตัวนู้นใช่ไหม ตัวนู้นสิบหกกรกฎาคมอันนี้ดิ ตัวนี้นะ ตัวนี้มีชื่อ ค่ะสวัสดีค่ะ ตัวนี้ไม่มีชื่อ
โอ้ดูหางออกมาด้วยไหม
เออ โหอันตรายห้ามเข้าเขาอะใครกล้าเข้าไหมล่ะ
ไม่มี
<laughs> มีใครกล้าเข้าไหมหมู
อยากจะพักเลย
โอ้ฝั่ง อืม กลิ่นก็ธรรมดาเนาะ กลิ่นสัตว์ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นนู่นนะช้างก็จะรอทัวร์นักท่องเที่ยวฝั่งโน้นนะคะ นี่ย้อนอดีตนะคะ ตอนไพศาลเคยแบบว่า อยู่ปางช้างแต่ก่อนไพศาลทำหน้าที่อะไร
เช้าเมาเย็นเมา
เช้าเมาเย็นเมา
แต่ก่อนก็เป็น
<laughs> นั่ง บริการนั่งงาแบบนั้นใช่ไหม
นางงามเหมือนกับอ่าของพลายแก้วต่างๆนะครับเหมือนกันนะฮะ
พายแก้วตังๆอืมพ่อเสกนะคะเมื่อก่อนพ่อเสกก็จะทำอาชีพนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ่ายภาพ
น่ารักจังเลย
เกิดเหตุฉุกเฉินโทร วันนี้อ้วนมากเลยเนาะ
นู่นตัวใหญ่ตัวตัวตัวนั้นน่ะตัวต้นข้าวอ่ะใหญ่
เฮ้ย นี่อันนี้ก็ใหญ่
อันนี้ตัวตัวรับจัง
จะดูอะ อันนี้อันนี้รัดจัง รัดจัง รัดจัง
เงินข้าว
ไหนๆมันเปิดตาแล้วหมูเรียกสิ
รักจัง
ครับผม
รัดจังเอ้ย
ครับครับครับ
โอ้ต้นข้าวนนต้นข้าว โอ้อันนี้ต้นข้าว ต้นข้าว เออ มา มาให้ดูหน่อยเร็วต้นข้าวเร็ว
ข้าวมานี่
ต้นข้าว เรียกยังไงเสือเนี่ย ถ้าหมามัน <laughs> แล้วเสือเรียกยังไงทีนี้ ไหนเสือร้องยังไงใครรู้จัก อืม หมูส่งเสียงเสือสิ
ไม่รู้
เสือคำรามยังไง <laughs> ไม่สนโอ้ทำไมเราทำท่าน่ารักจังเลยดูเนาะ เหมือนแมวอะเนาะ
ก็มันเป็นญาติกับแมว
หน้ามัน <laughs> มันเป็นญาติกับแมวเหรอ
นี่คือเครื่องทำความสะอาดทุกวันได้เลย
เออ ต้องทำความสะอาดทุกวันใครจะกล้าเข้าไป
เจ้าของเขาเนาะ
เออ เขาอาจจะไล่เข้าอีกกรงหนึ่งอะเจ้าแล้วก็ทำ เนาะ คิดว่านะ
ไม่หรอก
นะ เดี๋ยว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กับการเปิดหูเปิดตาโลกกว้างของเด็กๆ
เปิดหูเปิดตาเปิดสติปัญญา
<laughs> ยังไงหมู ใครใครชอบต้องทำยังไงครับ อย่าลืม
กดไลค์
ใช่กดไลค์
เออ ใช่
ใจ
ชอบกดไลค์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
อืม
ถ้าคิดอยากมีความสุขต้องเข้ามาดูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ
อ้าว เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับหมูเด็กๆอ้าวเด็กๆ สวัสดีครับเร็วเร็วเร็ว
อ่ะมาเร็ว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 
เอา
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ